มาดูเทคนิควิธีการเย็บควิลท์นะคะ กรณีที่เราวาดลายข้าวหลามตัดแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเย็บเส้นควิลท์เนี่ย เราควรจะเย็บไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เช่น ถ้าหากเราเริ่มต้นชิ้นงานในการเย็บทุกชิ้นให้เริ่มจากฝั่งนี้ ทุกจุด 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 จากฝั่งนี้ให้เราเริ่มเย็บนะคะ นั่นคือเราเย็บตามเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็มาถึงจุดนี้เราสามารถขึ้นมาทางนี้ได้นะคะ แต่เส้นถัดไปห้ามเย็บย้อนกลับสังเกตที่นิ้วเอ๋นะคะ ถ้าสมมติว่านิ้วเอ๋ใช้ลากมาอย่างนี้ สังเกตลักษณะการวิ่งของผ้ามันจะเป็นลักษณะทางนี้นะคะ แต่ถ้าเราเย็บย้อนกลับมาเห็นไหมคะ ความรั้งตึงจะเกิดขึ้นบริเวณนี้ เห็นไหมคะ เนื่องจากว่าทิศทางของการเย็บของด้ายมันสวนทางกัน รอยควิลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการรั้งกันแบบนี้ลักษณะแบบนี้ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอ๋ทำให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ ถ้าหากว่าเราเย็บย้อนกันนะคะ ผ้ามันจะรั้งกันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเส้นนี้เย็บมาอย่างนี้นะคะ เส้นถัดไปก็ต้องเย็บไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เส้นควิลท์มันไม่สวนทางกัน มันก็จะสวยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการเย็บควิลท์กันเลยนะคะ วิธีการเราสามารถม้วนผ้าลงในขณะการเย็บได้นะคะ นี่คือจุดที่เราเริ่มต้น เอ๋จะใช้อุปกรณ์ช่วยตัวหนึ่งนั่นก็คือปลอกนิ้วโลหะ ซึ่งก็ให้สวมลงบริเวณนิ้วที่เราจะใช้ในการดันก้นเข็ม เพื่อป้องกันไม่ให้นิ้วปลายนิ้วพรุนได้นะคะ วิธีการจับบางคนอาจจะถนัดแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่เอ๋ไม่ถนัดเพราะว่าหากจับด้วยวิธีการนี้ เวลาที่เราทิ่มลงเนี่ยข้อมือเราจะหักลงแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีปัญหาบริเวณข้อมือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเอ๋จะใช้วิธีการจับเหมือนจับดินสอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทิ่มขึ้นทิ่มลงแบบนี้ก็จะทำให้สะดวกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เอ๋ใช้ในการเย็บควิลท์นั่นคือจับลักษณะเข็มเหมือนเรากำลังจับปากกาหรือดินสอลักษณะจับแบบนี้นะคะ ทิ่มลง 90 องศา จากนั้นงัดขึ้น ขณะที่เรางัดขึ้นนะคะ เราถอยหลังปลายเข็มมานิดนึง โดยใช้ปลายนิ้วกลางด้านล่าง หรือปลายนิ้วกลางด้านซ้ายมือ เป็นตัวสัมผัสกำหนดว่ามันได้ระยะตามที่เราต้องการและเราก็ดันเข็มขึ้น ขณะเดียวกันนิ้วโป้งซ้ายนะคะ นิ้วโป้งซ้ายกดจิกผ้าลงบริเวณที่จะมีเกิดการงัดปลายเข็มขึ้นก็ค่อยๆแทงเข็ม เข็มจะโผล่มาเหนือบริเวณนิ้วโป้งซ้ายพอดีนะคะ สังเกตนิดนึงเนี่ยค่ะ ทิ่มลง 90 องศา ปลายนิ้วกลางด้านล่าง หลบนะคะ หลบเพื่อให้เข็มโผล่ ยังไงเข็มโผล่แน่นอนค่ะ ไม่ต้องเอาปลายนิ้วกลางไปคอยสัมผัสมัน แต่เวลาที่เราต้องการจะงัดขึ้นนะคะ ก็ใช้นิ้วกลางด้านล่างสัมผัส ระยะเพื่อกำหนดว่าได้ระยะ เพราะว่า ด้านนี้เราจะค่อยๆถอยหลังออกมา เพื่อกำหนดระยะให้ได้ต้องการ ปลายนิ้วกลางสัมผัสได้ระยะที่ต้องการละ เรา งัดขึ้นเลยค่ะ นิ้วโป้งทางนี้นะคะ จิกลง เพื่อทำให้สามารถปลายเข็มโผล่ขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ทำนี้ไปเรื่อยๆ 2 ถึง 4 สีเข็ม2 ถึง 4 ฝีเข็มแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นก็ดันขึ้น ใช้ปลายนิ้วที่เราสวมปลอกนิ้วนะคะ ดันขึ้นแล้วก็ดึงเข็ม ทุกฝีเข็มต้องติดถึงด้านล่างนะคะ ติดมากติดน้อยไม่ว่า แต่ว่าขอให้ติดเพื่อให้เกิดการยึดติดของผ้า3ชั้น ทำให้เกิดรอยบุ๋มซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรอยควิลท์ที่เป็นงานควิลท์มือนะคะ มันถึงจะเกิดรอยบุ๋มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอ๋ลองทำให้ดูอีกทีนะ ทิ่มลง 90 งัดขึ้น ทิ่มลง 90 งัดขึ้น กับระยะที่ต้องการแล้วทิ่มลง 90 ทุกๆฝีเข็มต้องทิ่มลง 90 นะคะ มันถึงจะสามารถงัดได้ถึง ชั้นล่างสุด แบบนี้ค่ะ เคยมีหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ ทำยังไงจะทำให้ฝีเข็มเล็ก อันนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ ปัญหาที่สำคัญคือความสม่ำเสมอของฝีเข็ม ซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญที่สำคัญกว่าของระยะฝีเข็ม เรื่องของระยะฝีเข็มเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่ามันคือต้องอาศัยประสบการณ์นะคะในการที่ control ฝีเข็ม แรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเราจะไม่สามารถ control ฝีเข็มได้ เพราะเรายังไม่รู้ทิศทางในการกำหนดตำแหน่งของเข็มวิธีการจับหรือเทคนิคต่างๆเนี่ยเราจะไม่ทราบได้เลย เพราะฉะนั้นแรกๆก็เย็บไปก่อน เย็บตามฝีเข็มที่เราสามารถทำได้ แต่ว่าพยายาม control เรื่องของความสม่ำเสมอ ให้มันสามารถเรียงตัวสวยมากกว่านะคะ ดีกว่าที่จะสั้นๆยาวๆ จะพยายามทำให้สั้นแต่เราทำไม่ได้อย่างเงี้ยโอเค เห็นไหมคะ เราก็จะได้ฝีเข็มควิลท์แบบนี้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ลองไปหัดทำกันดูนะคะ